ครับผมสวัสดีครับสวัสดี FC ที่รักแฟนฟุตบอล 45 เวอร์ทุกท่านนะครับผมก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้พบกับผมบ่ายสโพส45 เวอร์สกอร์นะครับพบกันประจำวัน อาทิตย์ ที่ 6 มิถุนายน 2564 นะครับผมก็ ต้องบอกว่า วันนี้เหมือนเดิมนะครับผมจะพา FC ที่รักแฟนฟุตบอล 45 โอเวอร์ทุกท่านนะครับไปวิเคราะห์ ฟุตบอลทัศนะบทแนวทางบทฟุตบอลสูงแรกคู่ VIP ของผมประจำค่ำคืนนี้นะครับผมก็ก่อนอื่นก็ ไปสรุปผลบอลคู่ VIP ของผมประจำ เมื่อวานนะครับผมให้ไปสูงแรกนะครับ สูงแรก เวสเทิร์นชิดนีนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ ครึ่งแรกนะครับจบที่1-0นะครับ ก็ครึ่ง หลังจบเกมก็จบที่1-1นะครับผม ก็ฟุตบอลก็มาตามนัดนะครับตามเวลาที่สวยงามเลยนะครับผมเมื่อวานก็ยินดีกับ FC ทุกท่านด้วยนะครับผม ที่ติดตามและ คอยให้กำลังใจนะครับผมและ ก็ FC ที่เข้าไปฟังบทวิเคราะห์นะครับก็น่าจะเข้าใจในเรื่องราคาฟุตบอลที่เปิดมาราคาสวยและบ่งบอกกันคือสกอร์นะครับอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับเมื่อวานก็ยินดีกับ FC ด้วยนะครับผมก็ ฟุตบอลยิงลูกแรกที่นาทีที่20 กว่าๆก็น้ำน่าจะสวยๆล้นๆนะครับในการลงทุนนะครับก็ยินดีด้วยนะครับผม ครับผมวันนี้ก็เหมือนเดิมครับผมจะพา FC ท่านไปวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับ ช่วงนี้บอลก็ค่อนข้างต้องบอกว่าก็เป็นบอลที่ ยังไม่เปิดฤดูกาลของลีกนะครับแต่ฟุตบอลยูโรจะเข้ามานะครับช่วงนี้ฟุตบอลโลกนะครับพูดไปง่ายๆคือจะเข้ามานะครับ ก็วันนี้ก็วันอาทิตย์ก็ฟุตบอลก็มีหลากหลายมากมายหลายทีมนะครับให้เลือก ในการลงทุนในแบบของเรานะครับแต่วันนี้ผมหยิบเอาฟุตบอล คู่หนึ่งที่มีราคาสูงที่มีราคาสวยนะครับและโอกาสที่จะเกิดสกอร์เป็นไปได้สูงนะครับผมในคู่นี้ราคาสวยงามมากนะครับผม ก็ผมจะพาทุกท่านไปวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับลีกบราซิลคัมปิโอนาโตหญิง A2 นะครับคืนนี้ แข่งตี 1:00 นาฬิกานะครับผม เป็นคู่ระหว่างวาสโกดากามาหญิงนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของปอนเตเปตาหญิงนะครับคู่นี้ ในเรื่องสถิติของ ทั้งคู่นะครับในเรื่องของ ฟอร์มของทั้งคู่ในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่า เจ้าบ้านนะครับมีทรงนะครับมีทรงกว่านิดๆนะครับส่วนปอนเตเปตา หญิงก็ต้องบอกช่วงนี้ก็ ยังเก็บชัยไม่ได้แต่ก็ เสมอมา 2-3 เกมนัดล่าสุดนะครับก็แข็งพอสมควร แต่วัส โกดากามาหญิงก็ฟอร์มก็ค่อนข้างถือว่าดีนะครับช่วงนี้ก็เก็บชัยชนะได้มาหลายไฟพอสมควรนะครับบวกกับราคาวันนี้ที่เปิดมาได้สวยงามนะครับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับก็วิเคราะห์จากราคาล้วนๆเลยนะครับผมจากราคานะครับผมก็คู่นี้นะครับไปดูในเรื่องราคานะครับ คู่นี้เจ้ามือเปิดให้วัส โกดากามาหญิงนะครับต่อที่1ควบ 1.5 ครับจ่ายน้ำ 1.65 นะครับและ จ่ายน้ำให้ทีมเยือนปอนเตเปตาหญิงที่ 2.23 นะครับคู่นี้เปิดสูงเต็มเวลามาที่ 2.5 ควบ 3 ลูกนะครับจ่ายน้ำ 1.75 นะครับคู่นี้เปิดผู้แพ้ชนะนะครับ ถ้าเจ้าบ้านวัดโกดากามาหญิงชนะจ่ายที่ 1.24 นะครับและถ้าปอนเตเปตาหญิงชนะจ่ายที่ 10.00 นะครับก็เป็นราคาบนที่ถ้าเป็นแฮนดิแคปก็เจ้าบ้านขาดนะครับขาดเลยนะครับราคาแบบเปิดมาแบบนี้นะครับ เปิดให้เจ้าบ้านชนะขาดเลยนะครับผม แต่ก็ฟุตบอลอะไรก็ไม่แน่นอนนะครับขอให้มีสกอร์เกิดขึ้นในเกมนี้2ประตูขึ้นไปนะครับ เข้าทางในเทคนิคแบบ ในการลงทุนในแบบฟุตบอลสกอร์สูงแรกของเราอย่างแน่นอนนะครับผม โกคู่นี้ไปดูในภูเสมอเต็มเวลาเปิดมาที่ 4.85 นะครับก็มาตรฐานของราคาเปิดต่อนี้นะครับผม ของบอลที่จะมีสกอร์นะครับไม่ใช่ว่าวัสโกด้ากามาหญิงจะมีโอกาสทำสกอร์ได้ฝ่ายเดียวนะครับ ปอนเตเปตาหญิงก็สามารถสวนกลับได้อย่างเช่นเดียวกันครับก็ราคาเปิดมาให้มีสกอร์ทั้งสองฝั่งนะครับและเป็นราคาบอลที่เปิดมาสวยงามนะครับผมก็คู่นี้ไปดูในราคาครึ่งแรกครับครึ่งแรก จะมือเปิดแฮนดิแคปมา 0.5 โดยเป็นฝ่ายให้เจ้าบ้านวัดโกดากามาหญิงครับ ต่อที่ 0.5 จ่ายน้ำที่ 1.78 และจ่ายน้ำให้ปอนเตเปตาหญิงที่ 2.03 นะครับผม คู่นี้เปิดสูงแรกมาที่ 1 ลูกจ่ายน้ำ 1.62 นะครับและเปิดภูเสมอครึ่งแรกมาที่ 2.46 นะครับก็เป็นภูเสมอมาตรฐานของการเกิดสกอร์เป็นไปได้ตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับตั้งแต่เสียงนกหวีดดังก็มีโอกาสเกิดสกอร์เป็นไปได้เลยสูงเลยทีเดียวนะครับสำหรับราคาเปิดมาสวยงามขนาดนี้นะครับราคาสวยมากนะครับคู่นี้นะครับและ ถ้าเป็นเรื่องแฮนดิแคปคือเจ้าบ้านขาดนะครับวันนี้ คือชนะขาดเลยนะครับผมก็ ราคาเปิดมาสวยมากนะครับแต่เราเล่นในเทคนิคบอลสกอร์สูงแรกของเราดีกว่าครับคือเล่น สูงแรกในราคา1ลูกลงมา 0.5 คม1ลูก 0.5 ลูกนะครับผม ครับผมวันนี้บอลราคาเปิดมาสวยนะครับวิเคราะห์จากราคาล้วนๆนะครับท่านใดที่ฟังวิเคราะห์ก็ลองไปศึกษาราคาดูจดราคาไว้แคปราคาไว้ดูนะครับว่า มันจะจริงเหมือนที่ผมวิเคราะห์ไว้หรือเปล่านะครับผมบอลเปิดมาราคาสวยมากเลยนะครับ โอกาสที่จะเกิดสกอร์ก็เป็นไปได้ทั้งสองฝั่งและเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวนะครับในการเปิดราคามาแบบนี้ของเจ้ามือนะครับผมเชื่อว่า วันนี้นะครับ ในคู่คู่นี้มี2เม็ดยืนพื้นขึ้นไปอย่างแน่นอนนะครับผมโอกาสเกิดสกอร์เป็นไปได้ทั้ง2ฝั่งนะครับวันนี้ผมก็ขอฟันธงนะครับไปสูงแรกนะครับวัดโกดากาม่าหญิงนะครับสูงแรกโลราคา1ลูก 0.5 คูณ1ลูก 0.5 ลูกนะครับแข่งที่ 1.00 นาทีนะครับ ลีกบราซิลคัมปิโอนาโตหญิง A2 นะครับ สูงแรกโลราคา1ลูก 0.5 คูณ1ลูก 0.5 ลูกนะครับ ครึ่งแรกไม่มาตามย้ำหลังทันทีนะครับก็สูงแรกวัดโดกาม่าหญิงนะครับสูงแรกโลราคา1ลูก 0.5 คูณ1ลูก 0.5 ลูกครึ่งแรกไม่มาตามย้ำหลังทันทีนะครับผมอย่าลืมนะครับ เทคนิคในแบบ ในแนวทางบอลสกอร์สูงแรกของเราแบบในแบบแนวทางของเราชัดเจนที่สุดแล้วนะครับก็ครึ่งแรกไม่มาแล้วก็ยังมีโอกาสครึ่งหลังให้เราได้แก้มือได้ลงทุนใหม่อีกรอบนะครับคือมี2โอกาสในคู่คู่เดียวนะครับผม ครับผมวันนี้ ก็บอลราคาสวยขนาดนี้ก็ไม่มีอะไรที่จะกลัวในการลงทุนนะครับผมก็ ท่านใดที่ฟังบทวิเคราะห์จบแล้วต้องการสนใจนะครับอยากจะเข้าไปศึกษาทัศนะแนวทางบทวิเคราะห์ ก่อนใครนะครับในกลุ่ม 45 Over Score ไม่ว่าจะเป็นคู่ VVIP Super VIP โดยเป็นการโหวตของพี่ๆทีมเสือนะครับพี่ๆทีมเสือในกลุ่มนะครับ เอาทีมที่มีคะแนนมากที่สุดเอามาโหวต เป็นคู่ VVIP นะครับในโอกาสที่จะเกิดสกอร์มากที่สุดของ เป็นการโหวต3เวลาของในกลุ่มนะครับเป็นการโหวตของทีมเสือนะครับก็เน้นๆแน่นอนครับในแต่ละวันนะครับสำหรับคู่ VVIP ประจำกลุ่ม 45 Over ของเรานะครับรวมไปถึงคู่ VIP ของทีมเสือเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นผมและไม่ว่าจะเป็น ทีมเสือของเราไม่ว่าหรือเป็นทีมลีกเสือนะครับก็เน้นๆแน่นอนครับในแต่ละวันคนละ1ทีมในกลุ่มก็มีการแข่งขันนะครับ ก็ พูดถึงก็มีการแข่งขันของทีมเสือนะครับก็เน้นๆแน่นอนครับในแต่ละวันประจำเสือแต่ละท่านรวมไปถึงผมด้วยนะครับผมก็แนวทางชัดเจนแน่นอนครับในกลุ่มก็รู้กันดีนะครับ FC ในกลุ่มก็รู้และ ก็เห็นสถิติไม่มีสถิติหลังแข่งนะครับฟุตบอลที่เราให้คือให้ก่อนแข่งทุกทีมนะครับผมไม่มีว่ามาวินหลังเกมนะครับไม่มีนะครับแบบนี้ ก็ รวมไปถึงในกลุ่มก็มี เทคนิคมีแนวทางนะครับในทัศนะแนวทางบทวิเคราะห์ในแนวทางเทคนิค 45 Over Score ของเราในการดูราคาและมีในการศึกษาราคาบอลอีกมากมายหลายอย่างนะครับท่านใดสนใจก็สามารถแอดไลน์ไปขอเข้ากลุ่มได้นะครับโดย @45OVR นะครับผม @45OVR นะครับผม ใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับแอดไลน์นะครับผมก็แอดเข้าไปก็ ต้องบอกว่าในกลุ่มของ 45 Over ของเราก็มีค่า support รายเดือนครับโดยเก็บค่า support จากสมาชิกนะครับที่มีใจที่จะเข้าไปรับทัศนะแนวทางบทวิเคราะห์จริงๆหรือจะเข้าไปศึกษาในแนวทางบทวิเคราะห์ในบอล เทคนิคบอลสกอร์สูงแรกในแบบของกลุ่ม 45 Over ของเราจริงๆนะครับก็คิดไปก็วันละ10 บาทนะครับส่วน แนวทางบทชนะบทวิเคราะห์ก็มีมากมายหลายทีมคือวันละ10 บาทไม่ได้แพงอะไรเลยนะครับผมก็ เดือนแค่เดือนละ300นะครับจับแนวทางดีๆและแนวทางที่ชัดเจนแบบนี้หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับผมสำหรับบวกรวมไปถึงความรู้เทคนิคดีๆต่างๆที่ พี่ๆทีมงานเสือหรือพี่ๆทีมงานในกลุ่มที่คอยแนะนำให้นะครับผมก็คุ้มค่ามากนะครับสำหรับวันละ10 บาทหรือถ้าคิดง่ายๆนะครับถ้าท่านคิดว่ามันแพงหรือท่านบอกว่ามันแพงไปอย่างนี้ก็ ท่านสามารถ หาเพื่อน หรือหาคนรู้จัก ท่านเข้าไปอยู่แล้วท่านคิดว่าดีก็หาเพื่อนที่ท่านรู้จักก็แนะนำเขาเข้ามานะครับก็จะได้ค่าแนะนำเป็น user ละ100 บาทก็ เดือนหนึ่งท่านหามาได้หาเพื่อนมาได้5 ถึง 10 คนอย่างนี้ท่านก็ได้กำไร ท่านเท่ากับท่านได้อยู่กลุ่มฟรีๆด้วยและได้เงินในส่วนนี้ไป ใช้จ่ายอย่างอื่นด้วยนะครับผมแนะนำเป็นแบบนี้นะครับถ้าท่านใด สนใจนะครับก็สามารถ add ไลน์ไปขอเข้ากลุ่มได้นะครับ @45over นะครับผม @45over นะครับผมก็ โปรแนะนำเพื่อนก็เพื่อนคือ ให้ยูละ100 บาทนะครับผมก็ เดือนหนึ่งหาได้3ยูหนึ่งก็ไม่ต้องไปเสียรายเดือนแล้วไม่ต้องเอาเงินที่ท่านไปเสียเดือนคือเราได้ค่าแนะนำอยู่แล้วนะครับผมก็มีสิ่งดีๆมากมายครับผมก็ คุ้มแน่นอนครับคุ้มเกินคุ้มนะครับไปอยู่ในกลุ่มเรามีแต่แนวทางดีๆให้แนวทางก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับผมครับผมวันนี้ผมก็จบคลิปบทวิเคราะห์คู่ VIP ของผมแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมบายสมโภช45 Over Score ขอจบคลิปบทวิเคราะห์คู่ VIP แต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยทุกท่านนะครับผม ก็ขอจบคลิปบทวิเคราะห์คู่ VIP ของผมแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับฟังบทวิเคราะห์จากผมจบแล้วก็ขอให้กดไลค์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อผมจะได้พัฒนาและทำตรงนี้ให้ดีที่สุดต่อไปนะครับผมครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ